สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทยดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนโสดสำหรับชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงของคนโสดชาวธาตุลม จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย Three of Cups สามถ้วย Three of Wands สามไม้เท้า The Lover ไพ่คู่รัก Eight of Cups หนึ่งถ้วย Eight King of Wands ราชาถือไม้เท้า Two of Wands สองไม้เท้า The Tower มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน Nine of Cups อัศวินถือถ้วย Eight of Swords หนึ่งดาบ และ Two of Swords สองดาบ ในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้ ได้เริ่มต้นความรักที่ดีนะ ชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้คุณได้เริ่มต้นความรักที่ดี ได้เจอคนถูกใจ ได้เจอคนจริงใจ ได้เจอคนที่ศีลเสมอกันอะในช่วงนี้นะคะ ได้เจอคนที่จิตใจตรงกัน The Lover ก็มาศีลเสมอกันในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ และคุณมองไปในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของอนาคตความรักความสัมพันธ์ด้วย จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ คือการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี แต่ แต่เสน่ห์ของคุณอาจจะไปถูกใจใครอีกคนก็ได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีเข้ามา เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในช่วงนี้ และก็ เป็นคนที่คารมดี ไปอยู่ที่หนแห่งใดก็มักจะเป็นที่ ถูกตาต้องใจสำหรับเพศตรงข้ามนะคะ ช่วงนี้เสน่ห์แรงชาวธาตุลม แต่ความรักของคุณก็ดีนะ แต่ เผอิญไปเจอนะคะ ก็จะมีคนหลงไหลได้ปลื้มคุณในช่วงนี้ ส่วนคนรักของคุณในช่วงตอนนี้เขาก็ถือว่าเป็นโชคเป็นโอกาสที่ดี เป็นจังหวะชีวิตที่ดี เขา คิดว่าเป็นความรักที่ดี หนึ่งถ้วย คือการเริ่มต้นที่ดี ในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อืม เป็นโอกาส บางคนได้เจอกันแบบไม่ได้ตั้งใจอะ เจอกันโดยบังเอิญในความสัมพันธ์ ปิ๊งก็รักกันเลยประมาณนั้นในความรัก ได้เริ่มต้นที่ดี บางคนอาจจะได้พบได้เจอกันจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ผ่านผู้ใหญ่ หรือไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าคุณอาจจะได้พบกับคนรักที่เขามีในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่มีอายุเยอะมากกว่าคุณอะ คนรักที่อายุเยอะมากกว่า แต่เขาจริงจังนะ จริงจังในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มาก เขาถือว่าเขาเขาโชคดีที่ได้มาเจอคุณ จริงจังในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงแม้ว่าจะอายุเยอะมากกว่า แต่เขาก็ชัดเจน ชัดเจนในความสัมพันธ์ ถือว่าเป็นโชคดีสำหรับเขาที่เขาได้มาพบมาเจอคุณ แต่จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันในช่วงตอนนี้ แบบเร่งด่วน เช็คบิลเร่งด่วนมากเลย นะคะ เช็คบิล มีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขา เป็นคนที่ บุคลิกดี เจ้าชู้ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายดูดี เป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบ ดูดีนะคะ หล่อเท่ smart สวยประมาณนั้นนะคะ เดินทางเข้ามา มีบุคคลที่สาม ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายคุณหรือคนรักเข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ในใจของคุณคิดว่ามันเริ่มมีแล้วล่ะ อุปสรรคนะคะ กับความรัก คืออุปสรรคนั่นเอง แต่คุณก็สู้นะ คุณก็ไม่ยอม คุณไม่ยอมอ่ะ คุณสู้ สุดท้ายแล้ว Two of Swords สองดาบ มีบางเรื่องราวที่รับรู้ด้วย ด้วยหัวใจ ด้วยภายใน แต่ เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ ไม่อยากที่จะทำอะไร กลัว กลัวความผิดหวัง กลัวความเจ็บช้ำ กลัวความเสียใจ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ กำลังเดินทางไปได้สวย แต่เจอไพ่ใบนี้ กลายเป็นว่า เลือกไม่ได้ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ ตัวคุณสู้ไหม ตัวคุณสู้ไม่ถอยนะ สำหรับชาวธาตุลม แต่ด้วยมัน มันยากในการที่จะ ตัดสินใจ ในในการที่จะตัดสินใจในครั้งนี้ เพราะโดยพื้นฐานคุณแล้ว คุณกับคนรักอะ The Lover ก็เข้ามาเป็นความรักที่ดีอยู่แล้ว แต่มันมักจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้แหละ เพื่อที่จะมาทดสอบ หัวใจคุณ มาทดสอบความรักความมั่นคงภายในจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนรักนะคะ มันจะมีตัวมาทดสอบ เพราะฉะนั้นทั้งตัวคุณและคนรักของคุณต้องหนักแน่นให้มาก กับเหตุการณ์ที่ เป็นบททดสอบหัวใจของคุณทั้งคู่ในช่วงตอนนี้ ขอไพ่แสดงความรู้สึกของคนรักให้แล้วกัน คนรักของคุณในช่วงตอนนี้เขา คิดจะทำอะไร Five of Pentacles ห้าเหรียญ ไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนตัวคุณแล้วก็ตัวเขา ตัวคนรักคุณ ตัวคุณ สองคน ที่เข้าใจซึ่งกันและกัน ยังไงก็สลัดกันไม่ทิ้ง ตัดกันไม่ขาด เพียงแต่ว่าช่วงนี้จะลำบากและเหนื่อยหน่อย และคิดว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน แบ่งปันกันนะ คิดแบบนั้นนะคะ แต่บางอารมณ์มันเศร้านะ เขาเศร้า เขาเหงา เหมือนเขาทุกข์ เหมือนเขาน้อยใจอยู่ แต่ความรู้สึกลึกๆภายในจิตใจมันก็มีอยู่ ตั้งอยู่สองถ้วย ล้มไปสาม ก็อาจจะเสียความรู้สึกบ้าง เศร้าบ้าง เหงาบ้าง น้อยใจบ้าง เล็กๆน้อยๆ King of Cup ราชาถือถ้วย แต่ความรัก ความผูกพัน ความจริงใจ ความเข้าอกเข้าใจ ความที่ ความสัมพันธ์อะที่มันลึกมากกว่านั้นอะยังมีนะ เขายังมีให้คุณเสมอ แล้วเขาก็ยังรออยู่ นะคะ เขายังรออยู่ ยังรอความรักจากคุณอยู่ ยังรอการดูแลเอาใจใส่จากคุณอยู่ อืม แล้วสำหรับตัวชาวธาตุลมล่ะ ชาวธาตุลม ขอดูความรู้สึกให้ มีความกังวล มีความเหนื่อย มีความอยากพัก บางทีทุกข์อึดอัดภายในจิตใจ เพราะอะไรหรอ ครอบครัว มีความกดดันจากครอบครัวหรือเปล่า จากญาติผู้ใหญ่ จากคนใกล้ชิด มันเหมือนถูกกดดันนะไพ่ใบนี้ เหมือนถูกกดดันอึดอัดไม่สบายใจ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของสถานะในครอบครัว ค่อนข้างที่จะดื้อนิดนึง เอาแต่ใจนิดนึง เหมือนมีคนหยิบอะไรมาให้ แต่เหมือนไม่พอใจอ่ะ ไม่ชอบก็ไม่เอา อืม ไม่ชอบใจก็ไม่เอา Page of Pentacles แต่คุณจะได้นะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการเริ่มต้นความรัก คุณจะได้จากใจคุณอะ ถ้าคุณชอบใคร ถ้าคุณรักใครอะ คุณก็ต้องเลือกอะ อืม คุณต้องเลือกด้วย ด้วยตัวคุณเอง จะมาคุมถุงชนกันแบบสมัยเก่าๆก็คงไม่ได้อะ น่าจะเป็นประมาณนั้น แต่คุณต้องเลือกอะ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นความรักที่ดี ความรักที่มันมั่นคง จากใจจริงๆอะ ก็คงบังคับจิตใจกันไม่ได้ นะคะ ขอไพ่สรุปให้และกันในความสัมพันธ์ในครั้งนี้สำหรับชาวธาตุลม จะเป็นอย่างไร ไพ่บอกว่าเลือกในสิ่งที่คุณชอบ คุณชอบอะไร นะคะ คุณชอบแบบไหน คุณรักใคร เลือกเลย ทำเองเลย ตัดสินใจเองเลย เนี่ยนะคะ อืม อาจจะเป็นคนที่คุณมีความผูกพันมาก ถึงแม้ว่าจะเป็น จะลำบากอะ จะลำบากกันมากสักเท่าไหร่ แต่คุณก็ยังตัดเขาไม่ขาด ไพ่ใบนี้หมายถึงการติดสอยห้อยตามกันไปแบบเนี้ย ตัดเขาไม่ขาดนะคะ ในความสัมพันธ์ และก็ ให้มีหัวใจที่ ที่ให้ก็คือรัก มีตาชั่งความยุติธรรม ความไม่เอ็นเอียง ความชัดเจนในความสัมพันธ์ ต้องพูดต้องบอกต้องเอ่ยไปอะ แล้วคุณจะได้ไม่เกิดความกังวลแบบนี้เหมือนไพ่ใบนี้ที่มีความกังวลแล้วก็เลือกไม่ได้ ได้มาอีกแล้วตรงกันเลยนะคะ Page of Pentacles แล้วคุณจะ เริ่มต้นความรักได้ด้วยตัวคุณนั่นแหละ ด้วยการตัดสินใจด้วยความเลือก แล้วก็ต้องเลือกที่ถูกต้องชัดเจนด้วยนะ ไม่ผิดคำนองของธรรมนะคะ เลือกที่ดี เลือกที่ถูกต้อง เลือกคนที่ใช่ อืม แล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จในความรัก ก็จะได้เริ่มต้นความรักที่มันชัดเจนที่มันดีงามนั่นเอง สำหรับชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม นะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้ว ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ